ครั้ง
นี่ถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมสมมติถ้าเป็นแบบนี้ใช่ไหม ถ้ามันบันทึกแล้วเสียงมันไม่เข้านะเราเขียนเป็น prompt เข้าใจไหมครับ
เลยเวลาถามมา
เขียนในโน้ตของโทรศัพท์เราอะเขียนในโน้ต ของพี่สมศักดิ์ใช่ไหมไปถ่ายอ่ะเขียนเป็นโน้ตเล่าเรื่องก่อน มันไปได้ใช่ไหมเราไปวางเลย แล้วมันก็จะมีประมวลให้เรา เข้าใจไหมเนี่ย สมมติวันนี้มีอะไรวันนี้วันนี้มีเกี่ยวกับกิจกรรมใช่ไหมกิจกรรมอะไรพี่ กิจกรรมใช่ไหมพี่เข้าไปโน้ตใช่ไหม
ครบยังครับเหลือกี่รอบ ครบยังครบจริง
ใช่ไหม โน้ตใช่ไหมพี่เขียนไปเลย
อ่านะครับต่อไปนะครับห้ารอบแล้วนะครับประเมินการหายใจแบบนี้เหมือนเดิมครับ
หนึ่ง
วันนี้สมาคม
สามสี่
ร่วมกับ
ห้า หกเจ็ด แปด
อ่า